ระเบียบการแต่งกาย ระดับชั้นประถมศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนรัตน์แพงคำ ครูโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำทรงผมและการแต่งตัวของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษานะคะสำหรับทรงผมของนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงที่ไว้ผมยาวนะคะ ให้ถักเปียให้เรียบร้อย และใช้โบสีขาวนะคะ ส่วนนักเรียนชายให้ตัดทรงผมทรงนักเรียนนะคะ ลองทรงค่ะสำหรับนักเรียนหญิงที่ไว้ผมสั้นนะคะ ให้ไว้ผมสั้นไม่เกินบ่าและติดกิ๊บมาให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับชุดในวันจันทร์นะคะ และในวันอังคารนะคะ นักเรียนจะใส่ ชุดนักเรียนนะคะ เป็นเครื่องแบบของโรงเรียน ชุดนักเรียนหญิงนะคะ ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาว ฝั่งซ้ายมือปักโลโก้ของโรงเรียนนะคะ ฝั่งขวามือปัก ชื่อของนักเรียนนะคะ ผู้ชายก็เช่นกันค่ะ ส่วนนักเรียนหญิงนะคะ กระโปรง เป็นกระโปรงสีกรมท่านะคะ นักเรียนชายกางเกงเป็นกางเกงสีกรมท่าและเข็มขัดสีดำค่ะสำหรับรองเท้านะคะ นักเรียนหญิงเป็นรองเท้าหนังขัดมันสีดำค่ะ รองเท้าของนักเรียนชายนะคะ เป็น รองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ และถุงเท้าสีขาวค่ะ สำหรับชุดประจำวันพุธนะคะ ก็จะเป็นชุดกีฬาค่ะ เสื้อสีประจำโรงเรียนสีเหลืองแดงนะคะ เป็นกางเกงกีฬาสีดำค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะ ผู้ชายจะใส่รองเท้าผ้าใบสีดำนะคะ สำหรับในวันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นชุดลูกเสือค่ะ ชุดลูกเสือจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ในชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม จะเป็นลูกเสือสำรองค่ะ ใส่ชุดอ่า เสื้อสีขาวแขนสั้นนะคะ ปักหน้าอกเป็นหน้าเสือแบบนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะปักเป็นตาโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาทค่ะ ส่วนรองเท้านะคะ ก็จะเป็นรองเท้านักเรียนสีดำค่ะ และรองเท้านักเรียนหญิงนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าขัดมันสีดำค่ะ สำหรับในวันพฤหัสบดีนะคะ นักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก จะเป็นลูกเสือสามัญ นักเรียนหญิงนะคะ จะใส่ชุดเนตรนารีสีเขียวค่ะ ที่หน้าอกนะคะ จะปักเข็ม ที่เป็นสัญลักษณ์สามัญค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะปักชื่อค่ะ และผ้าพันคอสีแดงนะคะ มีวอกเกิลลูกเสือค่ะ แล้วก็จะมีหมวกสีเขียวนะคะ พร้อมกับเข็มกลัดด้านบนค่ะ แล้วก็จะมีเข็มขัดสีดำนะคะ กระโปรงสีเขียวค่ะสำหรับรองเท้านะคะ ของนักเรียนหญิงก็จะใส่เป็นคัชชูสีดำค่ะ ถุงเท้าสีขาวค่ะสำหรับนักเรียนชายนะคะ จะเป็นลูกเสือสามัญเช่นกันค่ะ ก็จะใส่เป็นชุดสีกากีค่ะ ผ้าพันคอสีแดงนะคะ และมีหมวกแบบนี้ค่ะ ส่วนรองเท้านะคะ จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลค่ะ และถุงเท้านะคะ ก็จะเป็นถุงเท้าลูกเสือสีน้ำตาลค่ะ ค่ะสำหรับวันศุกร์นะก็จะเป็นชุดผ้าไทยค่ะ จะใส่เสื้อผ้าไทยนะคะ และกระโปรงนักเรียนกางเกงนักเรียนค่ะ รองเท้าของสำหรับนักเรียนหญิงนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าคัชชูสีดำค่ะสำหรับนักเรียนชายก็จะเป็นรองเท้าสีดำนะคะ และถุงเท้าขาวค่ะ ค่ะสำหรับในวันพระนะคะ ที่ไม่ได้ตรงกับวันพฤหัสบดี นักเรียนจะใส่ชุดธรรมะสีขาวนะคะ เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาวค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะมีโลโก้โรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาทค่ะสำหรับรองเท้านักเรียนหญิงนะคะ จะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะ รองเท้านักเรียนชายจะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ